ถ้ากระดูกคนเราเนี่ยมันคดมันโก่งมันค่อมเรื่อยอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบอะไรกับเรา มันส่งผลมากเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติเราปล่อยให้กระดูกมันค่อมหรือว่าคดเนี่ยอย่างเช่นคนที่ค่อมนะครับค่อมไปนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่มันก็รับภาระสูงเนาะมันก็ปวดคอบ่าไหล่ไม่หายสักทีบางคนกระดูกคดเป็นตัว S อย่างเงี้ยก็จะเริ่มหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับเพราะว่าหลังมันมันสูงไม่เท่ากันเผลอๆเนี่ยกระดูกคดไปเรื่อยๆเนี่ยไหล่ก็ยกสะโพกก็สูงนั่งขัดสมาธินั่งทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เลยครับก็ท่าที่ผมเคยให้ยืดไปต่างๆนะครับก็ทำทำไปเถอะผิดผิดถูกถูกช่างมันแต่ถ้าเราได้ยืดทุกวันเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะนิ่มลงแล้วก็โอกาสที่มันจะค่อมหรือว่ามันจะคดเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับก็เนี่ยยังไงก็ระวังกันไว้นะครับแต่ถ้าสมมติขี้เกียจยืดแล้วก็อยากจะให้มันตรงแบบทันทีหายคดหายโก่งเนี่ยก็มาจัดกระดูกกันก็ได้แต่ว่าที่เนี่ยจัดเจ็บมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะจัดไม่ค่อยเหมือนปกติเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็จะตรงเร็วดี หนึ่งถึงห้า ครั้งก็พอแล้วอย่าไปเสียเวลาเป็น สิบยี่สิบ ครั้งเลยเอาเวลาไปใช้ชีวิตดีกว่าโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนนะวันนี้ก็จะมาบอกว่ายืดกล้ามเนื้อกันบ่อยๆจะได้ไม่กระดูกค่อมคดโก่งอะไรอย่างเงี้ยโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ